ครับผมสวัสดีครับท่านผู้เจริญและมากด้วยสติปัญญาทั้งหลายนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องไทยจุฬาอีกเหมือนเดิมเช่นกันนะครับ วันนี้จะพามาดูการไถนานะครับ ด้วยรถไถคูโบต้านะครับ L4018 เพิ่งซื้อมาได้ปีหนึ่งครับคันนี้ เป็นของหน่วยแทรกเตอร์นะครับ ดงเหนือครับ ดงเหนือประชาสรรค์ครับส่งประกวด ฝีมือการไถนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ โอ้ไถดี ขี่ไถล่มดีขนาดครับ <laughs> ก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ 4-5 วันไถไม่เสร็จครับ ฝนตกก่อนก็เลยวันนี้ก็เลยกลับมาไถใหม่ครับ ดินก็ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่นะครับ มีติดล้อบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ รถไถนะครับรถทางการเกษตรครับไถดีอยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหาครับแค่นี้ครับ ขนาดโคลนตมเขายังลงกันเลย ต้องได้ถอยเริ่มต้นใหม่นะครับ เพราะว่า นี่ก็เป็น ตัวนี้มันจะเป็นส่วนหัวท้ายของแปลงนานะครับ แปลงนาทางภาคอีสานนี่ไม่ค่อยใหญ่เหมือนทางภาคกลางนะครับ ภาคกลางนี่มีแต่แปลงใหญ่ๆครับ แปลงหนึ่งก็หลายไร่นะครับ บางทีก็ 30-40 ไร่ก็ยังมีนะครับ แปลงหนึ่ง แต่ทางสมรภูมิทางอีสานนี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันเป็นนาแบบหลายเจ้านะครับ อยู่ใกล้ๆกัน แล้วพื้นที่ก็ไม่ค่อยเสมอนะครับ ก็เลยมีแต่ทำเป็นแปลงเล็กๆครับ 4018 โอ้โห ดูครับงานไถครับ ถือว่าใช้ได้ครับผม หญ้าเยอะไม่ค่อยจะมีนะครับ พลิกดินได้ดีครับผานรุ่นนี้ 3 4 5 5 ใบเป็นผาน 5นะครับ ไปสุดแล้วก็กลับมาใหม่ครับ ถ้าจะเลี้ยวจะวนบ่อยก็ไม่ดีนะครับนาแปลงเล็กๆถ้าเลี้ยวบ่อย วนเวียนบ่อยไม่ดีครับจะเจอแต่รอยครับผม สังเกตที่ผานนะครับ โอ้ไถดีอยู่นะรถรุ่นนี้ ไม่ได้มาคันเดียวนะครับวันนี้มาสองคันครับผม รถไถนี่เป็นของหนุ่ยแทรกเตอร์ทางดงเหนือนะครับ ทั้งสองคันนะครับแต่คนขับทางนู้นครับต้องจ้างมาพิเศษครับผม เห็นเขาบอกว่าฝีมือขั้นเทพครับคนนู้น คันนู้นจะเก่าหน่อยครับซื้อก่อนคันเมื่อกี้ ทางนู้นเป็นช่างรันครับผม จ้างมาจากAP การช่างบ้านชาตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับใกล้ๆครับคันนู้นครับ
เอาคลิปยาวเลยนะ
พักกินน้ำครับช่างรันพักกินน้ำก่อนครับ เดี๋ยวจะให้ดู ขี้เมา ของตัวนี้นะครับดัดแปลงใส่เป็นของฟอร์ดนะครับเอาของรถไถฟอร์ดใหญ่มาใส่นะครับ เพราะว่าช่วงก้ามปูช่วง ไอ้นี่มันเนี่ยมันมักจะหลวมบ่อยครับ ไอ้ตรงเนี้ย
หลวมครับที่ท่านได้ซ่อม
ไอ้ตรงก้ามปูตรงนี้เขาเรียกก้ามปูนะไอ้ พวกที่เขาไถเขาบอกว่าก้ามปู มันหลวมอยู่ครับตรงนั้นน่ะ
ไป
เดี๋ยวก็ซ่อมใหม่ครับ
ทดสอบ
ก่อนหน้านี้ของเดิมก็เจองานหนักก็ไม่ทนเท่าไหร่ อ้าวไปแล้ว ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็น3608นะครับ ทีมงานหน่วยแทรกเตอร์นะครับมาลุยนาทามครับวันนี้ ก็สังเกตได้เนาะว่ามันไม่ค่อยจะตรงนะครับ ร่องไถงานตรงร่องไถนะครับไม่ค่อยตรงนะครับมันจะโค้งหน่อยเพราะว่าอาจจะเป็นที่ ไอ้ขี้เมา ไอ้เขาเรียกขี้เมานะครับไอ้ตัวผานหลังเนี่ยกลมๆเนี่ยไอ้ที่เป็นล้อกลิ้งๆเนี่ยนะครับ คนที่ใช้รถไถเขาจะรู้ดีเนาะ ขี่เมามันคว้างครับพี่น้องเอ้ยเว้าภาษาบ้านเฮาก็ได้ ขี่เมามันคว้างครับผม ก้ามปูมันหลวมเนาะ ก็ไถยากไถทรายแน่จักหน่อยเด้อ มาเก็บตกครับวันนี้ ก่อนหน้านั้นไถไม่เสร็จครับ ฝนตกก่อน3608นะครับวันนี้ปะทะกับ4018นะครับคันนู้นครับผม แปลงที่คันนี้ไถอยู่ตอนนี้ก็ ไถไม่เสร็จวันนั้นก็ มาเก็บตกครับวันนี้ ไถเสร็จวันนี้คืนนี้ กินก้อยเนื้อด้วยกันว่างั้น <laughs> ครับผมภาพบางช่วงบางทีอาจจะยึกๆยากๆหน่อยนะครับ มือใหม่ครับผมขออภัยนะครับ มือใหม่หัดถ่ายครับ ไป ครับผมดูใกล้ๆครับนี่เป็นงานไถของ3608นะครับ เป็นการไถหุดนะครับ ไถหุดครับผมไถเตรียมดิน รอบแรกครับผม เตรียมทำนาปีครับ ทีนี้ก็กลับมา 4018 นะครับ ของหนุ่ยครับคันนี้ ดูเทียบกันชัดๆครับรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่อันไหนไถดีกว่ากันนะครับ ก็พี่น้องชาวตำบลเหล่าใหญ่นะครับถ้าสนใจนะครับติดต่องานไถนะครับที่บ้านดงเหนือนะครับ หนุ่ยแทรกเตอร์ครับผม มีรถไถคูโบต้านะครับ หลายคันนะครับ คันเล็กคันกลางคันใหญ่นะครับแล้วแต่ท่านชอบนะครับแล้วแต่งานครับผม แหมยังลื่นอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ต่ำหน่อย ติดต่อได้ครับผมหนุ่ยแทรกเตอร์ครับ ดงเหนือครับ ครับผมวันนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ <coughs> เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับผมขอบพระคุณผู้ติดตามชมทุกท่านนะครับ ครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ